เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่โคตรมาแรงในตอนนี้เลย ถ้าไม่ nerf เนี่ยยังไงก็แบนเต็ม rank แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยห้องกอหรือว่า rank ร้อยดาวขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่จะแบน Gildur กันแล้วนะ อีกไม่กี่วันเนี่ย rank ทั่วไปก็จะเริ่มแบนตามๆกันมาละ ตอนที่ยังไม่แบนหรือว่า rank ไหนที่ยังไม่แบนเนี่ยก็สามารถหยิบ Gildur มาเอาดาวได้เลยนะครับ ได้ สองดาวง่ายแล้วก็เอามา roam หรือว่าเอามา mage ก็ได้นะ อย่างผมที่เล่นกับลูกเพจส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปล่อย Gildur คู่กับเอลสูไปเลยนะครับ ให้ฝั่งเขาเนี่ยเล่นเอลสูไปแล้วก็เอา Gildur มาเล่นแก้คำถามที่ตามมาคือทำไม Gildur ถึงได้ติด meta แล้วก็มาแรงขนาดนี้ใช่ไหมครับ เราก็ลองดูแอนเนตดิแอนเนตเนี่ยระยะไกลแล้วก็ ulti เนี่ยสามารถล้าง ซี ซี ได้นะครับ ถือว่าเป็นฮีโร่ meta ใน patch นี้เลย แต่เพื่อนลองคิดนะ Gildur เนี่ยมันเหมือนแอนเนตที่ stun ได้ แต่ว่า damage เนี่ยแรงพอๆกับเอลสูอาจจะเบากว่าเอลสูนิดนึง แต่ว่า Gildur เนี่ย skill cooldown เร็วมาก แล้วมี stun แถมระยะยังกว้างกว่าอีกด้วย ไม่ว่าใครจะเล่นก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ต่างจากเอลสูที่ต้องใช้ความชำนาญฮีโร่ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่า Gildur เนี่ยเล่นได้เลย แล้วถ้า ulti ล็อกเนี่ยโกงมากนะครับฮีโร่ที่ Gildur ไม่ชอบเนี่ยก็จะมีโกวาล่านะที่เสก creep มาบัง skill สองได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น jungle อย่างฉลามนะครับ ฉลามเนี่ยสามารถใช้ skill ตอนที่ Gildur ขังได้นะ แล้วก็จะเป็นพวกโลมมิ่งเปิดไฟทั่วไปนะครับที่ Gildur ไม่ชอบเช่นแกร็กหรือว่าเอนโซแต่ถ้าเราคิดว่าเราเอลคิวพอหลบได้มากพอเนี่ยก็สามารถหยิบ Gildur ได้เลย รู้ก่อนก็ได้ดาวก่อนนะครับ ช่วงที่ผมเล่นรอบ Overlord กับคนดูเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแบนนะ แต่ว่าถ้าเล่น Supreme เนี่ยแบนกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีแบนตามๆกันมาตาม rank ทั่วไปละ แต่ rank ไหนยังไม่แบนก็อย่างที่บอกเลยครับ รีบเล่นก่อนนะ เพราะว่าฮีโร่มันโกงมาก แล้ว skill สองเนี่ยมันเผาได้ด้วยนะ เวลาที่ใช้ skill สองไปเนี่ยตรงปลาย skill เนี่ยใครที่เดินมาชนเนี่ยจะติดสถานะเผาด้วย ก่อนไปดูในเกมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ และไปดูกันเลยว่าทำไมฮีโร่มันถึงโกงและโกงขนาดไหน เดี๋ยวผมไปเดินเกมให้ดู ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV แค่ใช้ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารแจ่มๆได้ที่เพจตุนมากับพอยต์ได้เลย เอา Gildur มันเก่งนะ Gildur meta นะ Gildur ตัว meta นะครับ ห้องกอแบนนะ Gildur อะตูเจ็ดสิบแบนฉ่ำ Gildur ใช่ ตัวมันโกงอะตอนนี้ skin นี้พี่ได้มายังไงเหรอ skin มังกรน่ะเหรอ มันเข้านานแล้วนะ อ่า ลูกแก้วไปแลกมั้ง พลังคลื่นเต่า ตัวโกงมาก ใช่ ตัวโกง ตัวโกง พี่เล่นหลายเกมแล้ว Gildur จริงๆ พี่เล่นมาหลายเกมแล้ว ก่อนหน้านี้คือแบบเล่นบ่อยมาก เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูว่าตัวมันโกงยังไงนะครับ สำหรับ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะ ผมจะอธิบายนิดนึง ที่ผมห้อยบัวคัตเตอร์มาเนี่ยก็คือพลังแฝงต้านซีซีใช่ไหม Gildur เนี่ยถ้าเข้าถึงตัวมันอาจจะตายง่ายนิดนึงนะ แต่ว่ามันไม่แพ้ตัว burst อยู่แล้วนะครับ เพราะตัวมันถึกแล้วก็มี ulti ขังได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะโดนซีซีแล้วออกไม่ได้นะ ก็เลยห้อยบัวคัตเตอร์มา เพื่อที่เราเนี่ยจะได้จ่าย skill สองฟรีๆทั้งเกม แล้วออก damage ล้วนไปเลยนะครับไม่ต้องออกของกันนะ เงินเหลือก็ค่อยสับรองเท้าเป็นก่อเกิดเอา ถ้าเจอตัวเกาะหนาหรือว่าเขาออกทอยเยอะเนี่ยเราก็ไม่ต้องออกผ้าคลุมตามผมก็ได้นะออกจากเกาะเวทไปเลยแต่ที่ผมออกผ้าคลุมเจาะเวทในเกมนี้เนี่ยเพราะว่ารูนที่ผมเอามาในเกมนี้มันให้พลังชีวิตเยอะนะ พี่มาอยู่พี่มาอยู่ เล่นได้นะวีล่าฟิกไปละ มียิงอีกลูกหนึ่งอ่ะ สวยสวยสวย
โหดเกิน
โกงปะล่ะแค่นั้นแหละคอนโด คือตัวมันสารพัด สารพัดประโยชน์มากเลยนะ เว้ย
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ไอเว็บกลางรอพี่นะพี่ไม่สี่ คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะแบบ poke เรื่อยๆ skill เรื่อยๆนะครับ เราคิดแบบ อารมณ์คล้ายๆแอนเน็ต แอนเน็ตที่มี stun อะเอาง่ายๆเลย แล้ว damage แรงกว่าแอนเน็ต
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
อะใครว่าแอนเน็ตมัน meta แล้วอะ Gildur นะ stun ได้ด้วยนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาอยู่มาอยู่ แล้วแบบ stun ระยะไกลได้นะดูดิ ดูระยะนะโหแล้ว stun นานด้วยนะครับ ดู ดู ตายนะ แล้ว skill หนึ่งใช้หนีไฟได้ ใช้เสร็จผลักได้อีกโห ulti ขัง อันนี้คือโคตรโกงเลยนะครับ ผมไม่โดนว่ะขังไม่โดน เฮ้ยผลักเห็นปะ
ป้อมเลนกลางของเรา
เห็นปะมีผลักด้วย ไอเห็นปะ ไม่มาเยอะว่ะ เอ๊ะพี่ขังว่าวไป
ค่าเลี้ยงดูตัวเลขยี่สิบบาท มา เพราะไม่อยากโดนลิขสิทธิ์เพลงรายการที่ในสื่อป่า
อ่านี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ถูกโจมตี
สวยฮะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขอบคุณโดเนทนะครับผม แบน skin collab บอกไม่เล่น skin collab บอก คือ คนเล่นเขาก็ซื้อมาแล้วเปล่า ไม่น่ามีปัญหานะพี่ว่า เล่นเล่นไปเหอะมีใครว่ามั้ง หรือว่าวะอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เราก็ซื้อ skin มาแล้วหรือเปล่าวะ เราควรเล่นได้ทุกที่เราควรจะใช้แข่งได้นี่ ในเมื่อเราเสียเงินซื้อ skin มา หูแล้วขังสองสยองกึ่มมาช็อตนี้ฮะ แล้วโยนอีกทีนึง โอ้โห โกงไหม แค่นั้น โอ้โห แบนไหมครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อ่ะไม่ต้องใส่เอาไว้ห้องกอแบนนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ก็ดูตัวมันดิ ก็ดูตัวมันดี แบบ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นฮะ อันอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ ไอ้เชยเอ้ยมันมาเร็วจังวะ ผลักออกจากตีแก๊กโอ้ยไม่ได้ผลักไกลขนาดนั้นน้อง มันไม่ใช่แลนะที่จะไถไปขนาดนั้นน่ะ แม่งผลักสั้นๆเอง ผลักๆไปเถอะ จ่าย damage ไปเถอะ ไม่ได้มีผลอะไรหรอก โดนไปหนึ่งที ตอนนี้มันรำคาญผมละตอนนี้ เนี่ยแล้ว skill สองอ่ะ มันเผาด้วยนะ เห็นปะเห็นปะมันเผาเห็นปะเห็นปะอ่าแบบใครที่แบบว่าเดินมาตามหลุมเรามันจะเผานะ
ขอโทษด้วย
ดึงไว้แก๊กน้องพี่ไปอยู่น้อง
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไปอยู่น้องละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กดแล้วขังช็อตนี้ฮะ เอ้า
สุดยอด
เอ้า
Your team has destroyed a tower.
กูเช็คพุ่มนี้ไม่เจอมันอยู่พุ่มนี้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอ้า กูนี่เอ้าเลย มันอยู่พุ่มนี่
Your team has destroyed
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็ว่าอยู่ไปไหนวะ เช็คไม่เจอ
ดีมาก
โหแล้วแบบ เคลียร์ wave ได้เร็วมากนะครับ เอาวีด้านะน้องแก๊ก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอะไร ดึงมาน้องแก๊กดึงมาน้อง ดึงมาน้อง ตัวหนึ่งน้อง โอ้ยไม่โดน นี่ไง ยืนทำอะไร
วีราเลือดเหลือน้อยแล้ว
ยืนทำอะไร ยืนทำอะไร อืม
ป้อมเลน Dark
มันไส้
โจมตี
ให้ดิ่งดิ่งดอยโฮเหรอ ให้ดิ่งดิ่งดอยโฮ
skill item cooldown อยู่
ไประวังอีวีล่านะมันแว้นจัดเลย ให้ดิ่งดิ่งดอยโฮโดนไปดี โดนไปอีกอ้าวไม่โดน อุ้ยอุ้ยแต่แรงจัด นี่ไง
An ally has been defeated.
ดึงมาน้อง นี่ไง พี่ขัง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  เออเอาไม่ตาย โอ้มันแปะโดนก่อนนะเสียดายว่ะ
ส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย ตัวใหม่ตัวโกง
โหดเกิน
พอแล้วน้องพอแล้วกลับมาน้อง กลับบ้านเราเดี๋ยวหาไอ้นี่กัน หามงกุฎก่อนเฮ้ย โอ้เยอะว่ะ เอาดีน้องมันชุบแล้วน้องมันชุบแล้วไอ้ด้วงไอ้ด้วงไอ้เควินโฟเยสมึงเอาหน่อยดิ โอ้ยตั้งชื่อเหมือนพี่เราเล่นปอดงี้อย่าเล่นนะ เองต้องใจใจหน่อยน้องมันเสียชุบไปแล้วอ่ะมันเสียชุบเสียอันติด้วยอีวิล่า ไอ้เหี้ยด้วงกูไม่โดดสักทีเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดวงโดดน้องดวงโดด สวยน้องเออ เออ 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 ตัวละครอะไรช่างเล่นมันอย่างนี้ มาดิวะ มาดิวะ เออ เอ้าเอ้าโดนขังนะโดนขังนะ โดนขังนะเว้ย เว็บหมดว่ะน้องไป แยกย้ายแยกย้าย <laughs> เอาเว็บล่างเหรอ เดี๋ยวเอาดาร์กเอามังกรก็ได้ครับเอาอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยอะไร ยังไง ยังไง เออ โอ้ยโอ้โหมันรู้ทันว่ะ ไอ้แก๊กน้องใจเย็นน้อง ดวงโดดมันน้อง โดดมันเออพี่นับหนุนอยู่พี่นับหนุนอยู่ เออน้อง พี่ดูอยู่
Has been defeated.
เอออ้าว ไอ้เชี่ยสเก็ตบอร์ดทำพิษกูอีกละไอ้ตัวใหม่เองไม่เอา object เอาอะไรไปวะน้องเองไม่มาก็ได้นะเองเนียนมังกรเนียนดาก็ได้นะเห็นไหมมันชนะ fight มันเอา object เลยเราชนะ fight เราไม่เอาสักที
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยลอง ไปดูดิไอ้ด้วงโดดน้องโดดเดียว ที่บอกเลยว่ามีกลิ่นนะ ถ้าถ้าตัวใหม่ยังเล่นอย่างนี้นะ กลิ่นแรงด้วยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กลิ่นแรงด้วยกลิ่นโชยเลย เฮ้ยได้นะ เฮ้ยไหวนะน้อง เฮ้ยไหวนะอุ้ยบีบไปดิไอ้ด้วง เอามันดี
ถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย combo combo เออ ไอตัวนี้มันมุดเก่งนะไอตัวเนี้ย มุดเก่งเหรอ เออมุดเก่งเหรอ มุดเก่งจริงๆนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่ะแล้วบนใครทำ โอ้โหโอ้โห เออได้มังกรกี่โมงวะเนี่ย
Rather than rescuing princesses,
ไปไปช่วยมันตีหน่อยดิไปช่วยมันตีมังกร <laughs> ไปช่วยมันตีมังกรหน่อย ไอ้กลัวไม่ได้ว่ะวันเนี้ย เออ ไอ้ด้วงไปทำบน วิชิบหายละ ไอ้เหี้ยสวยปะเนี่ย ไอ้ก้อนมีลำไหมน้องสวย เหลือตัวอะไรอะ
ดีมาก
ไอ้ก้อนทำบนไปทำบนไป ทำเว็บไป
ไม่อยากจะเชื่อ
สวยสวยสวย โอ้ยดวงเอ้ยดวงเงินห้ากูจะรู้ว่ากูจะรั่วกูจะหลุดไอ้ดวงฟาร์มหน่อยเว้ยทำเว็บข้างหน่อยดิเว็บดันตลอดเลยเนี่ยชนะชนะประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า fight อ่ะ แม่งไม่ได้ป้อมเขาเลยเนี่ย โอ้ป้อมเท่ากันเฉยกูจะหลุด ใจเย็นน้องไม่มีคนนะไอ้น้องแก๊กไม่มีคนนะคนเดียวนะเราอ่ะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
คนเดียวนะอยู่คนเดียวอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ อยู่ลำพังก็อาจจะหว่าเหวหน่อยอ่ะคือแบบว่าวิถีคนโสดอ่ะน้อง เฮ้ยทำไมมันกล้ามาดันคนเดียววะ ไอ้ตัวเนี้ย สวยเนาะ
สุดยอด
มันมาดึงให้เพื่อนเหรอ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มันมาดึงให้เพื่อนเหรอ
Dragon Knight's love the human
ตีป้อมนะตีป้อมนะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยรีดีรีดีรีดีเดี๋ยวพี่กันให้พี่กันให้ โอ้ยตัวใหม่กู เฮ้ยระวังอีวีล่านะอีวีล่ามันรู้มากนะระวังนะ นี่วะไม่อยู่ ตีไม่ได้ต้องรอฮายามาตีวะน้อง
But the golden hand remains constant forever.
เออไม่พร้อมไปรีน้องไม่พร้อมไปรีเลย
เลนกลางของเราถูกโจมตี ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
รู้มากจริงๆอุ้ยครึ่งหลอด เฮ้ย รู้มากจริงๆ
You seem to have misunderstood something.
ไปเล่นได้นะเว้ยเล่นได้นะเล่นได้นะ เล่นได้นะดึงมาตัวไหนก็ได้น้องดึงมาดีตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้ดึงมา เออ เออ ดาร์กดาร์กดาร์ก ก็อสเลเยอร์ ไอ้เว้ย ไอ้ดวง เฮ้ย ไอ้บ้านี่ จะไปจอแจ๊คีบอีกเว้ย สวยสวยสวยเล่นข้างนะทำข้างฟังพี่นะ ทำข้างไอ้ด้วงไปบนไอ้ด้วงไปทำบน
รีบไปกันป้อมก่อน
เอาซิมันอยู่นี่เหรอ ไอ้แก๊กเอาเปิดแมปไปน้องไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นแน่ แหลมเหรอจ๊ะ เดี๋ยวไอ้ด้วงทำบนนะด้วงทำบนเลยเดี๋ยวพวกพี่ได้อะ ไอ้ด้วงมึงตายเหรอเหรอ โอ้ ชีวิตเนาะเฮ้ย มันโผล่มาไงวะเนี่ยตรงนี้โอ้ยพี่ขังสวยจัดพี่ขังสวยจัดโอ้ยแล้วพี่ขังสวยจัด มาดิวะ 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 ปาโซเปโซ มาดิวะ เออ โดนแค่หลุมจบได้พี่ชายครับผม เดี๋ยวผมจบให้นะครับ คุณด้วง เอาดาวไปเลยครับ มาดิวะ Gildur ตัวเมตาผมบอกแล้ว ไอ้ยผลสกอร์ผมอย่างเวอร์ผมบอกเลย ผมไม่ได้เอ็มผมลบเกมอะเกมเนี่ย เดี๋ยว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  อันนี้ต้องคุยกันหน่อยนะ จี เอ็ม เดี๋ยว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  อันนี้ไม่ใช่ละ ไอ้แค่รับก็พอๆกันไอ้แค่ damage ผมเยอะสุด assist ยี่สิบห้าตัว คือถ้าเป็น mage ตัวอื่นได้นะ แต่เป็น Gildur ไม่ได้นะ